สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะจ๊ะ คันที่สองจ้าวันนี้ <laughs> วันนี้ส่งมอบคันที่สองแล้วนะคะ จะเห็นในภาพอันนี้ก็เป็นรุ่น TT 2.50 เหมือนกันนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นี่มาในเขตพื้นที่บ้านโคกสะอาดจากบ้านโคกสะอาดจากตำบลดอนนารางค่ะหนองกี ตำบลดอนนารางหนองกีจากจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ โอเคนะคะ โอ้ยเป็นอะไรที่ฮอตที่จริงๆค่ะสำหรับ TT 2.50 วันนี้ ส่งมอบ2คันแบบรัวๆเลยค่ะ แต่ก็ทันเลิกลูกค้าอยู่นะทั้ง2คันเลยค่ะเมื่อเช้านี้ไปที่คอนบุรีค่ะแล้วก็เลยมาที่บ้านลูกค้าที่หนองกี่ค่ะตรงนี้นะคะ สวยงามไหมคะทุกท่านสวัสดีนะคะทุกท่านสวัสดีอีกรอบหนึ่งจ้ะค่ะฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะ เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยค่ะเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยเนาะเป็นกำลังใจให้ รถไถนิวฮอลแลนด์จ้ะ บอกแล้วว่ารถไถนิวฮอลแลนด์ค่ะเป็นอะไรที่โอ้ลูกค้านี่ตอบรับกันอย่างล้นเหลือค่ะ <laughs> สวัสดีนะจ้ะ <laughs> ค่ะ อันนี้แกก็มาดูรถไถเองนี่แหละนะก็ <laughs> รถไถเองงามไงรถไถนิวฮอลแลนด์จ้ะ ค่ะ หนีทางใครแกไม่ไปไหนดอกจ้ะ เอาลงเอานั่นได้เลยโอเคจ้ะค่ะ อ่ะให้เห็นนะคะวันนี้ค่ะวันนี้บอกแล้วว่ามีส่ง2คันค่ะแล้วก็เป็น TT 2.50 ทั้ง2คันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้านาเนาะค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ชมอยู่จ้ะอยากได้รถไถรุ่นนี้ไปใช้งานค่ะเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้นะคะที่สงวนพงษ์แทรคเตอร์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะโทรหาพี่อ้อยได้เลยนะจ๊ะ0619539646นะจ๊ะ ราคาตอนนี้แบบราคาเบาเบาเบาเหมือนปุยนุ่นเลย <laughs> ค่ะก็จะเห็นนี่ก็จะให้ดูนะคะวันนี้ลูกค้ารับอุปกรณ์3ชิ้นค่ะคือ3ชิ้นนี่ติดกับรถมานี่ติดมาจริงๆค่ะข้างหน้านี่เป็นโรตารี่นะเป็นโรตารี่ค่ะอันนี้จะจัดวิเชียนให้นะคะ ตรงนี้ขนาดจริงจะอยู่1.65 เมตรค่ะแต่ชื่อรุ่นเขา V-Big 185นะคะแล้วก็ใบมีดดันดินนะคะแล้วก็ข้างหลังนั้นจะเป็นผานพวน6จานค่ะเมื่อเช้านี้ส่งที่คอนบุรีเป็นผานพวน5จานค่ะแต่สำหรับ คันนี้เป็นผานพวน6จานนะค่ะแล้วใส่จาน24ให้ลูกค้านะคะ โอ้ยรถรุ่นนี้เป็นรถที่น่าใช้จริงๆค่ะ ฐานล้อเขาอยู่1.40 เมตรนะคะระหว่างจากขอบล้อซ้ายไปล้อขวานะคะ1.40 เมตรประมาณนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นงานเข้าร่องนะคะงานเข้าร่องงานปั่นนาค่ะ โอเคดีมากเลยค่ะเข้าร่องขุดมันค่ะ ฉีดยาค่ะประมาณนี้โอเคนะคะโครงหลังคาเป็นโครงแบบ safety จ้ะตัวนี้50แรงม้าเต็มนะค่ะอันนี้ก็ใส่เวทให้ลูกค้าด้วยนะคะจริงๆค่ะ สองข้างจ้ะ แล้วก็ติดตั้งท่อไอเสียให้ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะ ล้อ8นะคะ8 8.0ค่ะ18ล้อหลัง 13.6 26จ้ะโอเคนะคะตัวนี้50แรงม้าแต่เป็นรถ4สูบนะจ๊ะ2,621 ซีซีตัวนี้จ้ะ โอ้ยเป็นรถที่น่าใช้จริงๆ ไม่รู้จะพูดคำไหนดีไม่รู้จะกล่าวคำไหนดีท่านใดที่ชมอยู่ก็เข้ามา คอมเมนต์เข้ามา บอกกล่าวได้นะค่ะท่านใดที่เคยใช้รถรุ่นนี้อยู่ค่ะ โอเควันนี้2คันแล้ว <laughs> ยังไหวอยู่นะจริงๆถ้ามีคันที่3ยังไหวอยู่แป้งยังไม่ลบ <laughs> โอเคนะคะมีเวทหน้าให้ด้วยค่ะเดี๋ยวลุงกำลังจะมาเอาโรตารี่ออกค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะ ถอยออกไปนะคะแล้วก็ไปทำพิธีส่งมอบจ้ะให้เห็น เต็มๆเนาะค่ะ พี่อ้อยให้เห็นบรรยากาศไลฟ์สดจริงๆนะว่ามาส่งมอบจริงๆค่ะนี่ค่ะจะให้เห็นเพลาหน้านะเพลาหน้าเป็นเพลา แบบตั้งนะคะเพลาตั้งค่ะแบบปิดค่ะแล้วก็ใหญ่แข็งแรงจริงๆนะจ๊ะโอเคค่ะ หันหน้าไปทางทิศไหนแม่บอกได้เลยนะคะจ้ะ ค่ะ ตรงนี้อยู่ในเขตบ้านโคกสะอาดเด้อจ้ะตำบลดอนอารางจ้ะ FC ดอนอารางมีอยู่ไหมแถวนี้ <laughs> ทานลูกค้าเก่าสงวนพงษ์เยอะแยะเลยจ้ะดอนอารางจ้ะจังหวัดอำเภอหนองกี่จ้ะจังหวัดบุรีรัมย์จ้ะค่ะแถวนี้ก็จะพูดทั้งโคราชพูดทั้งอีสานค่ะพูดทั้งเขมรจ้ะตรงนี้ค่ะ โอเคนี่เข้าหน้าร้านเลยค่ะเดี๋ยวให้เห็นป้ายเนาะตรงนี้ค่ะเผื่อใครอยากได้เขาเรียกอะไร พวกปุ๋ยพวกยาอะไรประมาณนี้จ้ะค่ะจำหน่ายปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์พืชอาหารสัตว์อุปกรณ์การเกษตรทุกชนิดเลยนะคะนนการเกษตรตรงนี้อยู่ตรงบ้านโคกสะอาดโคกอุดม ตรงนี้จ้ะ ตำบลดอนอารางจ้ะตรงนี้เด้อมาตรงนี้นะคะค่ะมาอุดหนุนค่ะคนบ้านเดียวกันค่ะตรงนี้นะคะโอเคนะคะ <laughs>